ไหนขอดูซิ อุ้ยน่ารักอ่ะ ขี่เงาอ่ะ
30 seconds until minions spawn.
น่ารัก โอ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ยน่ารักอ่ะ
If anyone needs me, I'll be back. I don't know. Whenever.
โอ้ยเกือบเกือบเกือบ น่ารักอ่ะ
Ugh, stop copying me, Shadow.
ฉันชอบตอนนางเดินมากเลยนะแบบท่ามันแบบน่ารักอ่ะ ปุกปิกอ่ะดูดิ ดูดิมันเดินมันแบบเตี้ยมๆอ่ะ โอเค เดี๋ยวฉันจะอธิบาย Passive ละกันนะ Passive ก็คือ Doom and Gloom เนาะ มันจะมี2ขั้น ขั้นแรกคือขั้น Doom Doom คือจะเป็นการ mark หัว ศัตรู
So you're the reason I have to be here today?
แต่ Gloom คือจะทำให้ศัตรูติด Fear ซึ่งก า
Wish my hood covered all of my face.
ร Doom เนี่ย พอมันติด mark หัวใช่ไหม แล้วเราตี mark หัวด้วย skill หรือการโจมตีปกติมันจะไปลด cooldown ทำให้เราสามารถใช้ท่า Gloom ได้ นั่นก็คือการ fear ศัตรูนั่นเอง โดยการที่เราจะทำให้ ติด mark Doom ได้มันมี2ทางก็คือ ศัตรูจะต้อง
I'll show them the meaning of apathy.
dash มาหาเราหรือเราจะใช้ ท่า E เพื่อให้ติดท่า
Or not.
Doom แล้วเราก็เก็บ stack ลด cooldown ให้ได้ Gloom เพื่อที่จะทำ fear ใส่ศัตรูนอกนั้นก็เป็น skill ปกติ เนี่ยเราจะติด Doom ไอ้ไม่ติด Gloom ก็คือ fear คงไม่เข้าใจยากเนาะอุ๊ย ถ้าเข้าใจยากก็ย้อนกลับไปฟังใหม่ ปึง
Don't even think about it.
ปึง เอ๊ะทำไมฉันมองไม่ เห็น
This place is so getting harem.
เราจะรู้ได้ไงว่าถ้า Gloom ของเราพร้อมแล้ว ก็ดูตรงหลอดตรงเลือดเราได้เลยเนี่ย คือมันกำลังเด้งขึ้นเรื่อยๆอยู่เห็นปะ ถ้าสมมติว่ามันเต็มแล้วอะ เราก็ใช้
This is as far as my eyes can look.
ท่า Fear ได้เห็นปะใกล้เต็มละ เราจะลด cooldown ตรงเนี้ยได้โดยการให้มันติด Doom นั่นแหละ ฉันเนี่ยเห็นปะ อันนี้คือ fear ได้แล้ว ประมาณเนี้ยนะคะ ความจริงฉันควรจะอัพท่า E ก่อน แต่ว่าฉัน โดน
Death is the true meaning of life.
กดเลน ฉันก็เลยแบบ
Whoa.
แฟดหนีเลยอ่ะ เออลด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 
Seriously?
ฉันว่าฉันหลบหมอกกันหน้าไม่ได้นะเนี่ย เพราะว่ามันปิงเยอะไปหน่อย เนี่ยฉันเฟียได้ละ ปึ้ง เห็น ปะ
Are you smiling?
มานาหมดแล้วอ่ะ ขอกลับก่อนละกัน
Darkness, take me. Seriously, I'm burning up out here.
หรือว่าฉันอาจจะ ฉันอาจจะอยู่ รอทำให้มันติดเฟียร์ก่อน
Ugh.
ฉันแอบก่อน ฉันจะพยายามทำให้คาตาติดเฟียร์แล้วก็หล่อนก็ฆ่ามันละกัน คาตากลับบ้านอะ ไปยั่วเพศมันสิ ล่ะ
It's not a phase, and I won't grow out of it.
วางพื้นติดเฟีย ร์
Well, look at you.
เนี่ยคือท่า combo ของมัน โอเคพอละ เดี๋ยวกลับก่อนเดี๋ยวตาย อ๋อเพซิทัลจะมาเหรอ โอเค
Okay. Yep. Glass is half empty now.
มันค่อนข้างเล่น มันค่อนข้างใช้ยากอยู่นะ ฉันว่าฉันกลับเถอะ ฉันควรจะกลับได้แล้ว ฉันควรจะกลับได้แล้ว ฉันควรจะกลับได้แล้ว
Bring it down a notch.
ฉันควรจะกลับได้แล้ว ฉันควรจะกลับได้แล้ว เอ้า
Oh,
<laughs> ยัง อยู่เลยเหรอ
where are you going?
โอเค เดี๋ยวฉันไป ช่วยแป๊บนึง
You know what? It doesn't matter.
โอ้ย ฉันไม่ได้เคว่า ฉันยังมีส่วนร่วมมา ฉันยังมีส่วนร่วมมา จากที่ฉันไปดูคนอื่นเขาเล่นนะ เวลาคนอื่นเล่นแล้วเขา ออกเป็นลูเดนอะ
You know what, Shadow?
มักจะชอบเจอ
Sometimes
ปัญหาแบบ
I almost don't hate you.
ว่า cooldown ช้าแล้วก็ต่อ skill ไม่ค่อยไว ฉันจะออกเป็นลีอันดรีนะเพื่อจะได้ลด cooldown ด้วยเนี่ยคือเราจะเห็นว่ามันจะมีอะไรเรืองแสงอยู่อันนี้คือเรา fear ได้ แล้วก็ดูตรงหลอดก็ได้เนี่ย หลอดนี่คือเต็มแล้ว วิธีสังเกตคือง่ายมาก แค่นี้แหละ
You do that. Lose the pep.
อ๋อ
Oh.
โอเคทีหนึ่งโอเค
Down. An enemy has been slain.
ซื้อของก่อน
Double kill.
อ่ะ <laughs> มาเอาอะไร คาตามาเอาอะไร แอบก่อน เนี่ย
Calm down, Shadow.
ปึ๊บแบบเนี้ย
I'm trying to sulk.
กด E ก่อนแล้วก็ค่อยปา Q ไป มันจะได้ลด cooldown ท่า Doom and Gloom ด้วยนะ
Don't even think.
เนี่ยเห็นปะ ยั่วๆมันก็น่าจะตายละ โอ๊ยทำไมนางไม่ตายอ่ะ นางติด fear ฉันนะ
Okay, time to take it down a level.
ฉันยืนอยู่ในบ่อมอร์กาน่า ฆ่ามันฆ่ามัน โอเค แบลเวอร์
Enemy has been slain.
<laughs> ทีมตัวเล็กปุกปิกน่ารัก ดูดิ
Shadow, can I get like 5 minutes alone?
เอดอ
Okay,
คือแบลเวอร์อาโมมูก็ตัวเตี้ยเนี่ยจะว่า
fine.
Vex เล่นง่ายนะ mechanic มันไม่ได้ใช้ยากอะไรเลย
Shadow,
แต่
I think I'm gonna start calling you
สิ่งที่มัน จะ มีความแบบ
Scar.
ใช้ยากก็คือ ulti แค่นั้นแหละ
It is not a stupid name.
อาจจะต้องใช้เล็งหน่อย
Shadow is a stupid name.
แต่ฉันว่าก็ใช้ง่ายกว่านะ ใช้ง่ายกว่าแบบลักซ์อีกนะ ใช้ง่ายกว่า ulti ลักซ์นะฉันว่า ไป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  โอ้ my god โอ้ยมันแฟดเลยอ่ะ จะปาท่า Q ไปเรื่อยๆ ฉันบอกตรงนี้ว่ะ
An enemy has been slain.
โอ้ยไม่โดนวะ ปาอาไป พุ่งบึมบึมโอ้ยไม่ตายวะ อีดอกทำไมไม่ตายอ่ะ คือฉัน combo แล้วนะ งงเวอร์เฮ้ยแอบแอบแอบ ปึ๊บ
Ugh, look at that tree.
ฉันจะพยายามต่อท่า Q ไปเรื่อยๆละกัน โอ้ยฉันกดผิด อ่ะแอบแอบแอบ ดักมอร์กันน่าดักมอร์กันน่า ปึ๊บ
You.
โอ้ยอีดอกชิบหายแล้ว คือฉันจะไป ulti ใส่มอร์กาน่าแล้วแบบ อีคาตามาบังพอดีอ่ะ
Enemy double kill.
ฉันต้องการเล่น Vex ในเซิร์ฟไทยมาก ฉันว่าฉันเล่นไม่ไหววะ Vex ในเซิร์ฟ PBE อ่ะ ปึ๊บ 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 เนี่ยอะไรประมาณเนี้ย อะไรประมาณเนี้ย
Awesome. I mean,
อะไรประมาณเนี้ยฉันว่าฉันแรงพอสู้กับคาตาได้แล้วนะ ปึ๊บ ดูดิ
Ugh, can we get some rain clouds in here?
ครึ่งหลอด ขออีกนิดนึง คาตามาตรงนี้ละ ฉันว่าฉันต้องกด ulti ยังไม่ค่อยไกล
Ugh, Yasuo. I can already tell we are not gonna vibe.
An enemy has been slain.
And this one.
โอ้ยโอ้ยชิวโบโอ้ยแล้วทำไมกระตุกด้วยอ่ะเมื่อกี้ งงมากเลยอ่ะ
I don't have to listen to you, Viego. You're not my real dad.
เมื่อกี้เห็นป้าคอมฉันกระตุกอ่ะเกมฉันกระตุกอ่ะ โอเคบายเราดันล่างให้มันพังก่อนสิเราคืออ้อมมันยังไม่พังเลยเนี่ย ปึ๊บ
Don't even think about it. Ugh, more of the same.
Your turret has been destroyed. Your team has destroyed a turret.
โอเค
Bring it down a notch.
โอ้ยฉันตายอ่ะ
You have been slain.
โอเคตายมันก็ตายมันก็ตาย
An ally has been slain.
อีดอก
An ally has been slain.
พอคอมโบได้อยู่นะพอเล่นได้อยู่ แต่มันจะดีกว่านี้ถ้าฉันได้เล่นในเซิร์ฟจริงอ่ะ เอาเป็นว่าเราลองมาทดสอบกันดูก่อน ซึ่ง combo มันทำง่ายนะฉันว่ามันทำง่าย แบบยั่วๆเลยอ่ะอุ๊ยโยเนะหลับยัง
I could start a club for people who hate people.
ปึ๊บ
Eh, no one would show up.
วิ่งเข้าไปสิวิ่งเข้าไปสิ โอเคมันติดชิวโบ
Seriously?
ปึ๊บ โอ้ my god ฉันแรงมากแต่ทำไมมันกระตุกมากเลยอ่ะฉันไม่ค่อยเข้าใจคอมฉันไม่ค่อยเข้าใจโอเคมันติดเฟียร์
If I can't be happy,
อ่ะ หยุดหยุด หยุด หยุด แพ้ คาตามมา
Well, look at you.
<gasps>
Every silver lining has
ฉันเกือบได้แล้วฉันเกือบเล็งได้แล้วอีดา
Nope.
เกือบเล็งได้แล้ว
An ally has been slain.
Oh my god, my god, my god, my god.
Your team has destroyed a turret.
นี่อย่ามายุ่ง
Lose the pep.
อย่ามายุ่ง
Ugh. Stop copying me, Shadow.
อย่ามายุ่งเดินยั่วเดินยั่ว
I wouldn't do that.
อุ้ยอีดอก อุ้ยอะไรอ่ะมันกะเผื่อฉันหรอ
Shut down.
Serious?
An ally has been slain.
มันกะเผื่อฉันหรอ
I wore this yesterday. What about it?
แล้วเรื่องนะฉันไปไม่ได้เธอ ฉันไปไม่ได้เพราะสอ
An ally has been slain.
Oh my god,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 
Enemy double kill.
my god, my god, my god ตัวความชายแท้อีดอกเวโก้
Lose the pep.
ความชายแท้ เวโก้โหดตลอดกาล
My roots are in the clouds.
ถ้าฉันเล่น ulti โดนเมื่อกี้นะมันจะลดมาก คือทุก skill ของ Vex อะทำ damage ได้หมดเลย ulti มันจะพุ่งเข้าไปเหมือนไปข่วนอะอะไรประมาณเนี้ย
I wouldn't do that.
อุ้ย
You have slain an enemy.
โอเค โอ้ยฉัน
Be a
ไม่ชอบ
cool.
ฉันไม่ชอบที่แบบฉันรู้สึกอะเนอะเนอะเนอะอะ
An ally has been slain.
เนี่ยเห็นว่าคือฉันกะพลาดอีกแล้วอ่ะ
Nope.
Enemy has been slain.
โอ้ย
Seriously?
โอ้ยฉันกดสัญญาไม่ได้อ่ะอีดอกมันปิงอ่ะ ฉันก็สัญญาไม่ได้มันคือมันปิงทุกอย่างเลยอ่ะน่าจะลด cooldown ตรง passive ด้วยนะเพราะตอนแรกมัน20กว่าวิมั้งมันเหลือ19วิละ
Bring it down a notch.
ฉันไม่ชอบเลยอ่ะฉันต้องการเล่นในเซิร์ฟจริง
Them the meaning of apathy. Or not.
Reflect มันค่อนข้างจะใช้เยอะนิดนึงอ่ะ โอ้ยอันนี้ฉันฟลอป
Has been slain.
อุ้ยสวยสวยสวย อีดอกเวโก้มา อันนี้ฉันฟลอป เอาแต่เฮียวละ เราจะมาลองดูกันว่าเราออกแต่เฮียวเราจะพอทำอะไรบ้างทำอะไรได้บ้าง อ๋อ
Slain.
โอ้ย หนักแม็กแพง
Slain an enemy.
โอ้ยกูจะบ้าตายถ้าไม่มีปิงคือฉันว่าฉันน่าจะเล็งได้แล้วอ่ะสักหนึ่ง
Better this way. Feel what I feel.
โอเค
I am so over this place.
กลับก่อน ได้สักหนึ่งคิวก็ยังดีมีคนเดินขึ้นไปข้างบนค่ะ
We don't do that. Whatever. Bring it down a notch.
โอ้
This is as far as my eye can roll.
วิ่งไปวิ่ง ไป ออกไปให้หมด ออกไปให้หมด คือท่าหลักมันจะมีอยู่สองท่าเนี่ยแหละ คิวบอยละ
Don't even think about it.
3 2 1โอ้ยมันไกลเกิน
Okay. Death is the true meaning of life. Whoa,
นี่ดอก
that's deep.
วิหลับมัน
Ally has been slain.
โอเค Oh my god อีดอก กันบ้านเร็วระวัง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  มันมาละ ปึ๊บ โอ้ยคือมัน อันติกู จะบ้าตาย
Ally has been slain.
ยาโอมันไม่ตายเลยอ่ะไอ้ดอมไม่เจ็บเลยอ่ะ มันออกวิดเอ็นน่ะเขาแบบไม่เจ็บเลยอ่ะแล้วมันก็ดูดเลือดเพิ่มแบบเลือดไม่ลดเลยอ่ะงงเวอร์ ไม่ลดนะ ปึ๊บ
An enemy has been slain.
Glass is half empty.
ปึ๊บ เราอาจจะเลิศก็ได้นะใครจะไปรู้ นี่ไงฉันฆ่าได้ละ โอ้ย
Has been slain.
Shadow, carry me. Bring it down a notch.
โอ้ยกดสัญญาไม่ได้อ่ะอีดอกคือแบบมัน ping อ่ะ มันควรจะกดได้อะมันควรจะแบบเป็น perfect time ของฉันแต่คือฉันกดไม่ได้อ่ะเพราะมัน ping อ่ะ อ๋อฉันควรจะกดซอนย่าหลบพายุของยาโอะได้แต่คือมันไม่ได้อ่ะ
You know what, Shadow? Sometimes I almost don't hate you.
Your turret has been destroyed.
โอ้ยเนี่ยเราอีดอกอีท่า W ก็บึ้มไม่โดนมันโอ้ยกูจะบ้าตายกูต้องการเล่นตัว Vex ในเซิร์ฟจริง อันนี้คือรีวิวให้ดูเบื้องต้นก่อนละกันนี่ดอกพักเดี๋ยวค่อยเล่นละ skin Dawnbringer หาเหวอะไรของอี Vex คือฉันขี้เกียจเล่นละคือมันเล่นยากมากในเซิร์ฟ PVE อ่ะงง
Well, look at you.
เออ เอาไว้ประมาณนี้ละกันอีดอกอี Vex อะ เล่นไม่ไหวอ่ะแบบมันต้องกะ skill เยอะอ่ะอี Vex มันจะมีบางจังหวะที่ฉันควรจะ skill โดนแต่ว่ามันจะแบบช้าไปหนึ่งจังหวะตลอดอ่ะหรืออย่างช่วงตอนที่ฉันกดสัญญาฉันจะกดสัญญาตอนที่พายุมันผ่านมาแต่คือ
ขอบคุณค่ะจบการแสดงแล้ว
มันผ่านโดนยกฉันก่อนอ่ะแล้วแบบ ความจริงฉันกดสัญญาก่อนที่จะโดนพายุแล้วนะแต่แบบฉันโดนยกอยู่ดี มันพลาดหลายอย่างอีตัว Vex มันเล็งหลายอย่างถ้าจะให้เล่นจริงๆแบบลองหัดเล่นจริงๆอ่ะฉันว่าฉันต้องเล่นในเซิร์ฟไทยเล่นใน PBE คือรับไม่ไหว แล้วถ้าเจอตัวพิวๆเยอะๆก็ไม่ไหวนะแบบอย่างโยเนะคาตาอะไรเงี้ยตาเนี้ย ยาโอะอะไรเงี้ยเข้ามาพิวๆบ่อยๆอ่ะแค่ตัวเดียวเราอาจจะ fear ใส่มันอะไรงี้ได้แต่แบบอันนี้คือหลายตัวมากเดี๋ยวไอตัวนั้นพุ่งตัวนี้พุ่งแล้วแบบ260กว่า ping ของฉัน ฉันหลบไม่ได้จริงๆวันที่23เข้าไทยโอเค เดี๋ยวรอเล่นจริงในวันที่23อีกทีนึงละกันเนาะเดี๋ยวตอนนี้ก็เอาเล่นแค่นี้ก่อนแหละอีดอก skin ตอนแรกคิดว่าจะรีวิวนะแต่แบบไม่ไหววะเดี๋ยวค่อยรีวิวละกันประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับ Vex แต่ชอบนะชอบ skill play มัน